รีวิวหนองคายพาทัวร์ให้ครบรสชาติร้านอาหารประจำถิ่นลองชิมสักหน่อย
ถ้าพูดถึงช่วงเวลาที่ท้องร้อง แล้วไม่รู้จะไปฝากท้องไว้ที่ไหน ร้านแม่ไลอาหารตามสั่ง คือคำตอบที่คุณต้องลอง ร้านนี้เขาคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี ทุกจานปรุงอย่างพิถีพิถัน การันตีว่ารสชาติปัง แถมราคาเป็นมิตรต่อกระเป๋าสตางค์ จะมื้อไหนๆก็เลือกสั่งได้จุใจ เมนูที่มาแล้วห้ามพลาดคือ ข้าวคลุกกะปิ ที่นี่จัดหนักเครื่องครบทั้งหมูหวานนุ่ม พร้อมน้ำซุปอุ่นๆ ซดคล่องคอ รสชาติกลมกล่อมไม่หวานเกินไป กินหมดจานแบบไม่รู้ตัว อีกหนึ่งเมนูยอดฮิตคือ ข้าวกะเพราหมูกรอบ หมูกรอบชิ้นใหญ่ๆ ใส่มาเยอะจุใจ โรยด้วยไข่ดาวเยิ้มๆ รสชาติเผ็ดร้อนกำลังดี อร่อยทุกคำ กินแล้วรับรองติดใจ นอกจากนี้ยังมีเมนูเด็ดอื่นๆ อีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นผัดพริกแกง ผัดซีอิ๊ว หรือข้าวหมูทอด ก็อร่อยไม่แพ้กัน ใครที่มองหามื้ออร่อยแบบจัดเต็ม แวะมาที่นี่ไม่มีผิดหวัง พิกัดร้านหาไม่ยาก ตั้งอยู่ที่สามแยกท่าค่ายหลังโรงพยาบาล ถนนแก้ววรวุฒิเปิดขายวันจันทร์ ถึงวันศุกร์ เจ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา สายกินห้ามพลาด มาเติมความสุขให้ท้องอิ่มที่ร้านแม่ไล แล้วคุณจะรู้ว่าความอร่อยที่แท้จริงเป็นยังไง หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ